แกะดำนำเสนอ เสนึกคุยตามคิด 28 มกราคม 2569 รถถังแบบ M84 เป็นรถถังที่ผลิตขึ้นภายใต้ลิขสิทธิ์ในอดีตของยูโกสลาเวีย ตั้งแต่ในช่วงยุคปี 1980 ภายหลังการสิ้นสุดยุคสงครามเย็นและการล่มสลายของสหภาพโซเวียต ยูโกสลาเวียได้ถูกแบ่งแยกออกไปหลายประเทศ หนึ่งในนั้นก็คือเซอร์เบีย ภายหลังการเกิดประเทศขึ้นใหม่ๆ แต่ละประเทศนั้นก็ต้องพยายามหาอาวุธและยุทโธปกรณ์ในการป้องกันประเทศตัวเอง เซอร์เบียก็เช่นกัน ได้มีการพัฒนารถถัง T-55 แต่เนื่องจากเป็นรถถังเก่าล้าสมัยเกินไป เซอร์เบียและประเทศอื่นซึ่งแตกออกจากยูโกสลาเวีย เช่นโครเอเชีย บอสเนียเฮอร์เซโกวีนา จึงได้ใช้ลิขสิทธิ์เดิมซึ่งได้จากสหภาพโซเวียตในการผลิตหรือพัฒนารถถังแบบ T-72M ขึ้นมา โดยใช้ชื่อว่ารถถัง M84 โดยรถถัง M84 รุ่นแรก ซึ่งผลิตภายใต้ลิขสิทธิ์ของยูโกสลาเวียนั้นผลิตขึ้นในปี 1983 เข้าประจำการในปี 1984 ปัจจุบันรถถังแบบ M84 ประจำการอยู่ในบอสเนียเฮอร์เซโกวีนา โครเอเชีย คูเวต เซอร์เบีย สโลวาเนีย ต่อมาบรรดาประเทศที่แตกออกจากยูโกสลาเวีย ก็ถือลิขสิทธิ์ในการพัฒนารถถัง M84 ของตัวเองขึ้นมา ทำให้ M84 มีรุ่นย่อยจำนวนมากตามแต่การพัฒนาปรับปรุงของแต่ละประเทศ ส่วนมากก็จะเป็นการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมแตกต่างกันไป แต่คุณลักษณะพื้นฐานไม่แตกต่างกัน โดย M84 จะมีความยาวประมาณ 9.53 เมตร กว้างประมาณ 3.73 เมตร สูงจากพื้นประมาณ 2.23 เมตร น้ำหนักประมาณ 45-46.5 ตัน ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่ติดตั้งอัปเกรดเวอร์ชัน ใช้พลประจำรถ 3 นาย ในส่วนของเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ได้รับการพัฒนาปรับปรุงมาเป็นลำดับ ล่าสุดใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบ V-46-TK มีเวอร์ชันที่ให้กำลังระหว่าง 840 ถึง 1,200 แรงม้า อัตราการให้กำลังอยู่ที่ประมาณ 18 ถึง 27 แรงม้าต่อตัน ความเร็วสุด 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะปฏิบัติการประมาณ 500 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขการใช้งาน อาวุธหลักเป็นปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรแบบลำกล้องเรียบ รุ่น 2A46M ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ตัวปืนทั้งกระบอกยาวทั้งสิ้น 6.12 เมตร ส่วนที่ยื่นออกจากป้อมปืนยาว 5.11 เมตร มีมุมกดสูงสุด -6 องศา มุมเงยสูงสุด 13 องศา ความเร็วสูงสุดในการบรรจุและยิง 8 นัดต่อนาที ปืนสามารถบรรจุกระสุนด้วยมือได้ แต่จะลดอัตรายิงลงเหลือ 2 นัดต่อนาที จำนวนกระสุนทั้งสิ้น 22 นัด อาวุธปืนรองติดตั้งปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตรในแท่นปืนร่วมแกน ด้านขวาของปืนใหญ่ ระยะยิงหวังผลประมาณ 600 เมตร อัตราการยิงตามทฤษฎี 650-750 นัดต่อนาที แต่ในทางปฏิบัติจริงสามารถยิงได้ประมาณ 250 นัดต่อนาที กระสุนมาตรฐานของปืนกลประกอบด้วยกระสุน 8 สาย สายละ 250 นัด ยังมีปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร สามารถใช้ยิงเป้าหมายทางอากาศได้ไกล 1,500 เมตร เป้าหมายภาคพื้นดินไกล 2,000 เมตร หมุนได้รอบตัว 360 องศา มีมุมกด-5 องศา มุมเงยยกสูงสุด 75 องศา อัตราการยิงสูงสุด 800 นัดต่อนาที แต่ยิงจริงที่ 150 นัดต่อนาที กระสุน 6 สายสายละ 60 นัดอ๋อเมื่อกี้ลืมบอกไปครับ คือกระสุนปืนใหญ่ 22 นัดนั้นอยู่ในแท่นบรรจุพร้อมยิง แต่ว่ายังมีอีก 21 นัดอยู่ในป้อมปืน รวมทั้งสิ้นจะมีกระสุนปืนใหญ่ 43 นัด ป้อมปืนหนัก 12 ตัน สร้างจากเหล็กหล่อเนื้อเดียวกัน มีความหนาสูงสุดประมาณ 410 มิลลิเมตร โดยบริเวณช่องปืนกลและเกราะปืนอาจจะมีความหนาได้ถึง 475 มิลลิเมตร ส่วนหลังคาป้อมมีความโค้งมนอยู่ที่ระหว่าง 78-80 องศา ทำให้ความหนาที่ใช้ได้จริงอยู่ที่ประมาณ 210 มิลลิเมตร จากรายงานทางเทคนิคแจ้งว่า M84 มีความสามารถทนกระสุนเจาะเกราะ APDS และกระสุนระเบิดแรงสูง HEAT ขนาด 105 มิลลิเมตรรุ่นเก่าๆได้ ความสามารถพิเศษของ M84 อีกอย่างหนึ่งก็คือบังโคลนส่วนหน้าตอนล่างของรถ สามารถจะติดใบมีดใช้สำหรับขุดดินได้ เพื่อใช้ขุดคูในการอำพรางตัวรถ จะใช้เวลาประมาณ 10-40 นาทีขึ้นอยู่กับสภาพดิน จะได้ความลึกของคูพอที่ตัวรถถังจะหลบซ่อนลงไปได้ จะเหลือแต่หลังคาป้อมและตัวปืนเท่านั้นที่โผล่ออกมา นอกจากนี้ยังมีเครื่องยิงระเบิดควันขนาด 81 มิลลิเมตรจำนวน 10-12 ท่อแล้วแต่รุ่น ที่พิเศษไม่เหมือนใครคือ M84 ในรุ่นหลังๆ สามารถยิงกระสุนที่เป็นม่านน้ำใช้สำหรับในการดับเพลิงได้อีกด้วย คลิปในวันนี้ผมค่อนข้างจะสนใจใน M84 ของกองทัพเซอร์เบียเป็นพิเศษ เพราะว่ามีการพัฒนาไปในหลายรุ่นแล้วก็มีความก้าวหน้ากว่าเพื่อน ซึ่งประเทศเซอร์เบียได้มีการพัฒนาปรับปรุงสมรรถนะของ M84 ให้มีความก้าวหน้าทันสมัยขึ้นมาโดยตลอดตั้งแต่ในรุ่น AS1 จนถึง AS3 ในปัจจุบัน ในวันนี้ผมจะขอกล่าวถึง AS3 เลยนะครับ โดยคุณลักษณะทั่วไปก็เหมือนกับ M84 ที่ได้กล่าวมาแล้ว แต่ว่ามีการปรับปรุงป้อมติดตั้งปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตรให้เป็นแบบ RCWS ก็คือป้อมปืนรีโมทคอนโทรลสามารถควบคุมได้จากภายในรถ ระบบเกราะป้องกันใช้เกราะป้องกันผสมแบบเหล็กแข็งไทเทเนียม อลูมิเนียม ทังสเตน มีชุดระเบิดตอบโต้ ERA ติดตั้งบนตัวป้อมรถถัง มีระบบเตือนเมื่อถูกตรวจจับจากเลเซอร์และรังสี ระบบดับเพลิงอัตโนมัติ ภายในตัวรถมีระบบนิรภัยป้องกันนิวเคลียร์ชีวเคมี สามารถเชื่อมโยงและติดตั้งระบบ APS ได้ทั้ง Hard Kill และ Soft Kill มีระบบเชื่อมโยงเครือข่าย C4I เพื่อให้ผู้บังคับรถได้ทราบตำแหน่งและขั้นตอนการปฏิบัติเพื่อร่วมกับรถถังคันอื่น หรือหน่วยกำลังรบอื่นๆได้ นี่ก็เป็นสมรรถนะที่เพิ่มเติมมาของรถถัง M84 AS3 ครับ ซึ่งดูแล้วก็เห็นว่าเป็นรถถังในฝั่งยุโรปตะวันออก ซึ่งมีคุณลักษณะใช้ได้เลยทีเดียว ทีนี้มาดูทางด้านกองทัพไทยเรามั่งครับ ในขณะนี้เรามีรถถังแบบ T84 Oplot อยู่ประมาณ 1 กองพัน ซึ่งก็เป็นรถถังจากยูเครน ซึ่งอยู่ในส่วนของยุโรปตะวันออกเช่นกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นรถถังที่ออกแบบขึ้นมาใหม่ แต่ว่าก็เป็นรถถังที่มีแนวคิดหรือว่าพื้นฐานมาจากรถถังในค่ายของสหภาพโซเวียต หรือว่ารัสเซีย จึงทำให้มีองค์ประกอบหรือลักษณะภายในโดยเฉพาะชิ้นส่วนนี่อาจจะเรียกว่าคล้ายๆกันเลยทีเดียว โดยตอนที่เราสั่งซื้อ T84 Oplot มานี่นะครับ เพื่อว่าต้องการจะทดแทนรถถังแบบ M41 ซึ่งเราปลดประจำการไปเกือบ 200 คัน ในตอนแรกเราก็ตั้งใจว่าจะซื้อมาทดแทนทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเกิดปัญหา ที่ยูเครนส่งมอบรถถังให้เราล่าช้ากว่ากำหนดมาก ในที่สุดกองทัพบกรอไม่ไหวก็เลยหันไปสั่งซื้อรถถัง VT4 จากจีนแทน ต่อมายูเครนก็มีปัญหาติดพันการรบกับรัสเซียก็เป็นอันว่าปิดประตูไปเลยสำหรับการสั่งเพิ่มเติม T-84 Oplot ของเราจากยูเครน ในด้านของ VT4 ซึ่งเราซื้อมาแทน T-84 ก็ทราบกันดีนะครับว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้น เราจะมีรถถังรุ่นใหม่อีกสักรุ่นหนึ่งดีไหม ที่มีสมรรถนะใกล้เคียงกับรถถัง T-84 หรือว่า VT4 แต่ว่าต้องในราคาที่ไม่แรงด้วย ดังนั้นผมก็เลยเห็นว่า M84 AS3 นี่แหละครับ ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าจากรายงานแล้วราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่ และถึงแม้ว่าจะเป็นรถถังที่ต้องเพิ่มแบบขึ้นมาใหม่ แต่ว่าลักษณะบางส่วนก็มีความใกล้เคียงกับ T-84 Oplot ซึ่งเรามีความคุ้นเคยอยู่แล้ว แล้วก็ไม่นานนี้รถถังที่เรามีอยู่ในบางรุ่นก็จะต้องปลดประจำการไป อย่างเช่น M48 Stingray Scorpion เหล่านี้ซึ่งใช้งานมานานมากแล้ว ต่อมาก็มีคำถามว่าแล้วเขาจะขายให้เราไหม จากข้อมูลแหล่งข่าวสากลและการวิเคราะห์อุตสาหกรรมชี้ว่ารัฐบาลเซอร์เบียมีแนวโน้มที่จะผลักดันรถถัง M84 AS3 ไปสู่ตลาดต่างประเทศแทนที่จะเป็นแค่การใช้ภายในประเทศเท่านั้น โดยส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์อุตสาหกรรมป้องกันประเทศเซอร์เบีย จะเปิดตลาดส่งออกรถถังที่เป็นตัวเลือกสมดุลระหว่างศักยภาพกับราคาสำหรับลูกค้าต่างประเทศ โดยที่ในการผลิตรถถังนั้นเซอร์เบียสามารถจัดหาชิ้นส่วนภายในประเทศได้ถึง 92% และชิ้นส่วนส่วนใหญ่ดำเนินการโดยรัฐวิสาหกิจ บริษัทห้างร้านและเอกชนถึง 290 แห่ง โดยโรงงานดูโรดาโควิกมีความสามารถในการประกอบรถถังได้สูงสุดถึงปีละ 150 คัน ดูภาพโดยรวมแล้วนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับกองทัพบกไทย ถ้าเราจะสั่งสักปีละ 30 คัน 5 ปี 150 คัน เพื่อใช้ทดแทนรถถังที่กำลังจะปลดประจำการไปในอีกไม่กี่ปีนี้ และถ้าเราสั่งในจำนวนมากขนาดนี้เราอาจจะคุยให้เขามาตั้งโรงงานผลิตในประเทศเราก็ได้ แล้วก็อาจจะขอให้เปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ที่ทหารช่างของเราคุ้นเคยอยู่ ก็สำหรับวันนี้ก็คงมีนำมาเสนอเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเป็นแบบรถถังแบบหนึ่งซึ่งมีความเป็นไปได้เหมือนกันในราคาที่เหมาะสม สมรรถนะที่ใช้ได้ การจัดหาเข้าประจำการใช้เวลาน้อยเพราะว่ากำลังการผลิตสูง ทันต่อความต้องการของกองทัพบกในช่วงเวลานี้ ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือทำให้เราสามารถวางตัวเป็นกลางอยู่ได้ ไม่เอ็นเอียงไปด้านมหาอำนาจใดมากเกินไปทำให้เรามีปัญหากับขั้วอำนาจทั้งสองฝั่ง เพราะฉะนั้นเราออกกลางๆ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ ก็อย่างที่เรียนเสมอนะครับว่าประเทศเราไม่มีภัยคุกคามรอบด้านที่มีความจำเป็นจะต้องใช้รถถังขั้นมหาเทพนะครับ เพราะฉะนั้นเอารถถังแบบนี้ผมว่าก็เป็นสิ่งที่พอสมควรกับตัวเราแล้ว แล้วก็ต้องย้ำนะครับว่านี่เป็นเพียงการนำเสนอสมรรถนะของรถถังรุ่นหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าจำเป็นจะต้องซื้อรถถังรุ่นนี้ หรือว่าสิ่งที่ผมพูดไปนั้นถูกต้องจำเป็นต้องทำอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการฟังคลิปนี้สนุกๆเป็นการเล่าสู่กันฟังเท่านั้นเองครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังรับชมมาถึงจุดนี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ